สวัสดีจ้าพี่น้อง ต้มน้ำเฉาก๊วย ต้มครั้งแรกเสียหลัก ต้มครั้งที่สองแก้ปัญหาคือบ่ให้หวานแรงพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกมันหวานนะก็เลยมาต้มรอบสองใหม่ น้ำเฉาก๊วยอร่อยอร่อย อากาศร้อนๆกินเย็นๆหวานๆเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บขนาด นี่ว่าเราเฮ็ดผิดพลาดแต่ครั้งแรกนะแล้วก็เอามาแก้ใหม่พี่น้องซื้อเฉาก๊วยมาเพิ่ม แก้ปัญหาใหม่มันหวานโพด เอาให้มันหวานบ่ต้องแรงย้านมันเป็นเบาหวานน่ะนะ ลดปริมาณหวานลงนิดนึงว่าซั่นว่าผู้กินน่ะนะ โอ้ยเพิ่นย้านบ่หมดรถสิบล้อหนึ่งเพิ่นขนใส่ติล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นขนใส่เอาหยังก็บ่รู้ บาดนี้มันละหวานติล่ะเบาหวานสิถามหาเพิ่นติล่ะเนาะผู้กินก็ได้ แก้ปัญหาแล้วแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บนัวแล้วบาดนี้ ต้มใหม่แก้ใหม่ขวดละสิบบาทอากาศร้อนกินแล้วมีแรงยาวโลด กินข้าวแล้วก็กินน้ำเฉาก๊วยเย็นๆเด้เนาะพี่น้องเนาะแซ่บขนาดติแล้วหวานจ๊วยโลด นี่ละ เฮาผิดเฮาก็แก้ใหม่เนาะพี่น้องเนาะเฮามัวแต่มางุมงามบ่เฮ็ดบ่หาอิหยังมันก็สิบ่ได้เด้ ผิดครั้งแรกเราก็เป็นครูผิดครั้งที่สองก็เป็นอาจารย์อ่า ผิดต่อไปเราก็ไม่ต้องทำเลย จ้า แซ่บๆหวานๆนัวๆแหน่จักหน่อยเนี่ยสิเอาแช่เย็นมาแต่มาฉายหนังอยู่นะพี่น้องเนาะ สิสิแช่เย็นซะก่อน สวัสดีจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อสุดสวยสุดหล่อทั่วโลกบ๊ายบาย